ครับตั้งแต่ผมสอนมานะครับ มันก็มีคนทำได้นะ คนที่ทำได้เนี่ยก็คือจะคนที่แบบจริงจัง มีวินัยในการทำ ทำทุกวัน แล้วทำแบบว่าบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะ ว่าจุดหมายปลายทางมันจะได้ไม่ได้ แต่โค้ชบอกให้ทำก็ทำ โค้ชบอกให้ไปซ้ายก็ซ้าย โค้ชบอกขวาก็ขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขายได้ มันไม่มีคำว่าทำไม่ได้นะ ถ้าตราบใดที่เรายังลงมือทำอยู่ แต่ก็ต้องทำด้วยความถูกต้องนะ ทำให้ถูกวิธี เหมือนที่ผมบอกแหละครับว่าความไม่รู้อะมันแพงกว่าความรู้นะ ส่วนคนที่ทำไม่ได้ เส้นทางของเขาก็เหมือนคลื่นอะ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย ขยันก็มาทำที ไม่มีเวลาหรือขี้เกียจก็ไม่มา นานๆเข้ามาทีหนึ่ง เวลาออกมาแชร์สินค้าดีๆก็กลับมาทำทีหนึ่ง คือมันไม่ต่อเนื่องนะครับ อีเบย์ เนี่ยต้องการความต่อเนื่อง ลงสินค้าทุกวัน ลงไปเรื่อยๆ ถ้า ถ้าคุณไม่ลงสินค้าคุณเข้ามาปรับราคาก็ได้นะครับ ปรับราคาขึ้น ปรับราคาลงเพียงเล็กน้อยนะครับ หรือทำโปรโมชั่น ทำโปรโมทสินค้าบ่อยๆ มันมีอยู่แค่นี้ มันขายได้อยู่แล้ว มันทำได้อยู่แล้ว